สวัสดีค่ะ วันนี้ พายุเข้าประเทศเยอรมันค่ะ ดูใบไม้ที่ร่วงหล่นนะคะ ลมพัดกระหน่ำ Waruta จะไปซื้อกับข้าวค่ะ ก็เลยต้องออกกันแต่เช้า พายุกระหน่ำมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ โอ้ เดินมาใต้ต้นไม้นี่ก็ยังหวั่นๆเหมือนกันนะคะเนี่ย บรรยากาศยามเช้า 8 โมงเช้าในประเทศเยอรมันค่ะตอนนี้ ฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เห็นไหมคะ ร่วงเต็มไปหมดเลย ใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีเขียวก็กลายเป็นสีเหลือง เป็นสีแดง เป็นสีส้มแล้วแต่ทำสายพันธุ์ของต้นไม้ค่ะ ฝนก็ตก พายุก็กระหน่ำ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินกันไปด้วยกันเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยว Waruta จะไปซื้อของที่ห้างค่ะ โอ้โหดูใบต้นไม้ต้นนี้นะคะ อุ้ย ฟ้าก็ครึ้มใบไม้ก็ปลิวไอ้นู่นก็แกว่ง โอ้ ถ้าไม่จำเป็นช่วงนี้ก็ ไม่ต้องออกนอกบ้านนะคะ แล้วยิ่งเพื่อนๆที่เข้าป่ากันด้วยก็ตอนนี้ ถ้าไม่เข้าป่าดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าลมพัดแรงๆมันก็จะทำให้บางทีกิ่งไม้มันหักได้ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ นี่คืออุโมงค์ สถานีรถไฟค่ะ ลอดผ่านเข้าไป ห้างที่ Waruta จะไปนี้นะคะ จะอยู่ห่างจากบ้านประมาณ 5 นาทีค่ะ ประมาณ 5 นาที ก็เดินเอานะคะ ก็จะมีอยู่2ห้างด้วยกัน แล้วแต่ว่าเราจะไปห้างไหน ดูบรรยากาศ สุดยอด ได้ยินเสียง ตืดๆใช่ไหมคะ นั่นคือเครื่องเป่าใบไม้ค่ะ เป่าใบไม้ ให้พ้นจากทางเดินตรงนี้แล้วค่ะ แล้วก็ นำมากองไว้แบบนี้ เห็นไกลๆไหมคะ นั่นแหละค่ะ เขากำลังเป่า ให้พ้นจาก ทางเท้าค่ะ นู่นเห็นไหมคะ ไปกองไว้ตรงนั้น แล้วหลังจากนั้นเขากองไว้ก็จะมีรถมาดูดใบไม้ขึ้นรถค่ะ เอาไปทำปุ๋ยต่อไป บรรยากาศในช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เห็นไหมคะ ใบไม้ต้นไม้แกว่งไกวกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยืนอยู่ใกล้เขามากไม่ได้เสียวค่ะ โอ้ย นี่คือน้ำมันดีเซล1ยูโร54 55ซุปเปอร์1ยูโร72ไปค่ะ เราจะไปห้างตรงหน้านู้นมองซ้ายมองขวาข้ามถนนเลยค่ะ วันนี้ Warutaจะมาทำก๋วยเตี๋ยวค่ะเผอิญว่า หลานเขามา เยี่ยมก็เลยอยากทำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆให้เขา ทานกันค่ะ แต่บรรยากาศออกนอกบ้านมาซื้อของไม่น่า รื่นรมเลยค่ะ Warutaถึงห้างแล้วนะคะ ต้องเอารถเข็นค่ะ เดี๋ยวเราเอารถเข็นกันไปด้วยกันค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ลมพัดกระหน่ำเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ ทั้งลมทั้งฝน ขอให้ทุกๆท่าน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ใบไม้ปลิวว่อนเลยค่ะ นี่แหละค่ะฤดูใบไม้ร่วงบางวันก็สวย บางวันก็เป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมลมลม ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ย ลมพัดลมพัด